เป็นเจ้าภาพของกรก้อนละหนึ่งร้อยบาทก็รับพระพิฆเนศเนื้อหินหยาดน้ำค้างตรงนี้หนึ่งองค์ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินนะแต่เป็นหินหยาดน้ำค้างจะมีแค่ที่นี้ที่เดียวเท่านั้นญาติโยมที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าของจับจองแต่เพื่อเป็นเจ้าภาพสำหรับเจ้าภาพของกร
ขณะนี้อยู
มารับมารับพระพิฆเนศตรงนี้ด้วยนะ
่ อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยาครับ
และพระมงคลด้วยมาอนุโมทนาบุญด้วยกลับไปเองรวยดีโชคดีมีชัยดังมโนมาปรารถนา
อยู่ที่ปราสาทนครหลวง เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาครับ
สัพพสิทธิวิชาธารนังชตา
โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองโปรดสร้างขึ้นมาเมื่อ
สัพพโรคาจริยาชตา
ปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสี่โดยถ่ายแบบจากปราสาท
เมเตนะสุจเจนะ
เมืองพระนครของประเทศกัมพูชา
ตุยหังสุวัติโหตุตุยหังสวาหายะเพียง
สร้างโดยกรมศิลปะ ศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อปีสองพัน
สำหรับญาติโยม มีพระพิฆเนศด้วยและนำจตุปัจจัยเสียบต้นทองคำนี้เอาใส่ที่ขันอย่างเดียวนะโยมนะและใคร
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด